ไทย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
สาธุสาธุยายโอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ให้อันมีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง
ไม่เห็น
อันแล้วก็ให้ร่ำให้รวยเงินไหลมาเทมาอยู่ไสก็เป็นเงินใบไม้ใบอะไรก็เป็นเงินเบิดเด้อยายเด้ออยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้ น้องให้นุ่งลูกให้หลานสาธุสาธุสาธุ
เอาตรุษสงกรานต์เดือน5 เมษาปีใหม่ขอให้เป็นของไทยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทองให้รวยรวยไหลมาเทมา ทุกสี่ทิศนะ
สาธุ
เอาถ่าย
ได้ไหม
One two three แป๊บนึง
มันจะเห็นทางหลัง
two three
ยูจีบูบี
มันต้องเอามุมกว้างก่อน
แม่ยืดขึ้นอย่างนี้ เออ อย่านั่งย่อ มันจะสั้น
ยืดอกไว้เข้าเล็บใคร ซองเตะเอีย
เอาแบบจีนว่าเอาดอกซ้ำนี่เขาต้องมาเอาซ้ำนี่เนาะ เขาต้องเอาล้ามาเตะปูมือเขา
อ้าว
เท่าไหร่ก็ดีหมดเพราะว่าเราแบกใจมา
มาแต่หัวใจก็มาแล้ว มาทั้งตัวและหัวใจ
ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ
ก็ได้ไม่เป็นไร
เงินรอก็ใส่ได้ซื้อ
อืม
มี เงินเท่าไหร่ไม่หลังนะจ๊ะ
อืม
อะไร
ถ้าอายกันยังบูลีด้วยเจดเออสิบอกให้ ถ้าอายกันยังบูลี ไอ้ยังน้อง ไอ้เนยว่าผู้เดียวชนะเลิศเลย มันขอสมบัติคุณแล้ว
หาเงินให้หลานใช้ไปนานๆโอ้ยเท่าไหร่นะ ไม่ต้องไปกลัว
ยืดคืนส่งค่าน้ำมันรถด้วย
แม่จับเลย ป๋า ไม่ต้องทำ
โอ้ยเที่ยวส่งกันอยู่นี่แหละเนาะ
ไปกลับมา
น้ำมันวิ่งไปวิ่งมา
ไปรีบมา โอ้กลุ่มเนาะเด็กมือ
เพิ่งเด้อคุณลำพูน สีเสื้อผมสิหาเจ้าของที่นี่ลูก
เดี๋ยวยังไม่หมด
ยกมือยกมือไหว้ก่อนลูกไหว้ก่อนสาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลาน
ขอให้น้องเค้กแม่แต่
ใหญ่ใหญ่
ให้รวยรวยเด้อน้องเค้กเด้อ
จ้า
ภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เป็นแม่นางเศรษฐีของลูกของหลานเด้อ
ขอให้ลูกพาลูกขอให้ลูกรวย
โอ้ที่ สวยมาก ก็สวยจังได้เจ้าสวยผู้เดียวนะเนี่ยครับ
เรียกกูไม่ต้องเข้ามา
เรียกไม่ต้องเข้ามาสักว่าเธอยังหัว นี่นี่ one two three พูดนะเรื่องหนังไอ้ เปิ้ลนั่งลงเออ เออเห็นบอลนี่ คุณนายสารวัตรเขาสั่งภาพสตอเลย
เมื่อเช้านี้กระชิกว่า
พอแล้ว
หนึ่งสองสาม ไม่เท่าไหร่
เอาอัน ผู้อยู่ให้มีใช้ผู้ไปให้มีโชคโชคให้จะมาผ่านมารหายจะมาพาตุดสงกรานต์เดือน5 เมษาปีใหม่คิดอันใดก็ให้ได้จังสั้นอันคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเทวบุตรอยู่ชั้นห้าเทวดาอยู่ชั้นสี่ธรณีกับคุณนักน้ำให้รักษาแผ่นดินใหญ่กว้างไพศาล ให้ใจแข็งปันฟ้าให้ใจกาปันตะเวน อันจ้า ธุเราบ่ต้องมาเป็น
สาธุ ทำเสริมสวยเนาะ อันนี้นิ้วมือทำสวนเนี่ย นิ้วมือทำไมสวยจัง เอาแกบ่ได้ เนี่ย มาแต่ว่าเท่าเท่าสักทีเนี่ย หลวงปู่ อันเจริญแม่ หลังจากที่ธรรมะก็บ่ได้
จับกล้องน้องอย่างนี้น้องจะเอาชูด ถ่ายวิดีโอ ดัง